สวัสดีครับวันนี้ก็ จะพาขึ้นไปเดินป่านะครับวันนี้ก็จะพาขึ้นไปเดินป่านะคือการไปสรงน้ำพระถ้ำลึก แล้วก็จะมีการจุดบั้งไฟในหน้าถ้ำด้วยนะครับก็ เป็นพิธีหนึ่งปีมีหนึ่งครั้งนะครับหลังจาก เทศกาลสงกรานต์นะครับชาวบ้านก็จะพากันขึ้นมาสรงน้ำพระ อยู่ที่บนยอดเขานะครับซึ่งเป็นถ้ำที่ศักดิ์สิทธิ์มากๆที่ชาวบ้านเชื่อว่าเวลามาจุดบั้งไฟแล้ว จะทำให้ฝนตก ถูกต้องตามฤดูกาลนะครับรวมไปถึงการปกปักรักษาของ เอ่อ ชาวบ้านเดี๋ยวผมพาไปดูบรรยากาศและ การเดินทางไปในครั้งนี้นะครับเดี๋ยวติดตามรับชมไปพร้อมๆกันครับผม อยากจะบอกว่าบรรยากาศ ในวันนี้นะครับค่อนข้างที่จะ ร้อนมากๆเลยนะ โอ้โห อุณหภูมิอยู่ตอนนี้ก็น่าจะราวๆประมาณสัก สามสิบเจ็ด สามสิบแปด องศานะครับ กับการเดินป่าในวันนี้นะ ไม่ใช่แค่วันนี้นะครับคือ ในช่วงนี้ฤดูนี้ก็จะมีอุณหภูมิ สูงสุดก็น่าจะอยู่ที่ประมาณ สี่สิบสอง องศาเซลเซียสนะครับ ถือว่า ค่อนข้างที่จะ ร้อนแล้วก็ร้อนมากๆด้วยนะครับ เนี่ย เดี๋ยวให้ ทุกท่านได้ ดูบริเวณ รอบๆนะครับ เราก็จะเดินทางไปในเส้นทางของชาวบ้านนะครับนี่ เป็นเส้นทางการเดินป่าของชาวบ้านที่จะ เดินทางไปยัง ภูเขานะไปยังป่าลึกนะ เราก็จะใช้เส้นทางนี้แล้วก็จะ แยกตัวออกไปยังบริเวณถ้ำลึกนะครับถ้ำลึกก็ห่างจาก จุดที่เริ่มเดินก็ประมาณ สองถึงสาม กิโลนะครับก็ประมาณนี้นะ ระหว่างทางขึ้นนี้เราก็จะเจอ หินกองนะครับตามความเชื่อของชาวบ้านนะครับว่าการได้กองหินนี้จะทำให้หากินหมานนะครับ จะทำให้หากินหมานแล้วก็ ไม่หลงป่านะครับอันนี้ก็คือตามความเชื่อนะครับ ตามความเชื่อของชาวบ้านนะ ไป เดี๋ยวเราเดินทางกันต่อครับผม ระหว่างทางเดินขึ้นนะผมก็มาเจอผลไม้ป่านะครับ ซึ่งข้างในเป็นเหมือนเอ่อขนนกนะครับ เป็นนุ่นเป็นนุ่นแบบนี้นะ เนี่ยโอ้โห ไม่รู้ว่าหมากอะไรนะครับ นี่มันก็จะแตกกระบิ้งออกเป็นประมาณนี้นะครับ แล้วข้างในก็จะเป็นเม็ดประมาณนี้เลยนี่ เป็นแตกเป็นกระบิ้งแล้วก็น่าจะพัดไป ตามลมนะครับ นี่ไปละ นู่น ลักษณะก็เป็นพวงเป็นพวงนะครับ เป็นพวงเหมือนหำหำม้าเลย
อ้าว หูเปลี่ยนได้ตีนสิ้นนะ
ไงตั้งใจตั้งใจบอกเขาแล้วว่าจะเหลวขึ้นมาเด้อ
โอ้มันก็จะมีหมดแล้วเนาะมันก็จะเหลวเนี่ยมันก็จะเหลวนั่นแล้วจักหน่อยเหรอ บันเหลวขึ้นมาบอกว่าหอยต้องแรงมันจะเอาอีกละ
ทีนี้ไปไซซะ
ปีนี้มันหวนให้เขาบ่อยากมาเขารู้จักรหัส
เอาจูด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  เอาแบบรอจูดยัง ก่อนไหม
ลอยแขนแล้ว ลอยจะคู่ โอ้ยมัน
โอ้
บอลดูดอกโหนเดี๋ยวไปได้พวกอุ่นนะแม่
โอ้ยหอนเลย
ลุงพอบัตรลำไยมานำ
เนี่ย
เอาที่สองบ้างเลย เอาที่สองบ้าง ฮะ
ยังยังบอก
เอาเอามาลีกงาไหมหน่อยดิ
เฮ้ย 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 ตามไผ่เมื่อกี้น่ะ โอ้ตามไวโด ตามไวโด
มาตามงาไหม
โอ้
โอ้มาตามงาไหม
โอ้โห อืม
โทรบอกเขาเด้อโทรโทรบอก โทรให้ทาได้
บอกเขาเอาเปมาสองอันอยู่บอกอยู่บอกแกอยู่
เราคอยลงอุ้มเลนแล้วเพื่อนนี่ จับไว้เด้อจับไว้เด้อจับไว้เด้อ เออจำลงไปได้จำพารุดเอ้ยเด้อ จับ
เออต่ำ
โอ้ยบั้งไฟบ่ได้เฮ็ดไปแต่งใส่
ฮอดบ่สิบหกสิบเจ็ดวิ
บั้งไฟน้อยๆเนาะสี่สิบเซน ได้ ไฟเศษก็ยัง
สี่ร้อยไม่เสีย สามร้อยปลายสี่ร้อย
สี่ร้อยกว่าก็รู้แล้วบั้งไฟเศษ เออไปซื้อเอาดินมันก็วิ่หูแล้วแล้วบั้งไฟ มันชุดถูกนะครับ